เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังเจ้าวันนี้นะวันที่ 19 กันยายน 2568 สภ.แม่ปิงเขต 4 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำผู้ร้ายและของกลางอาวุธมีดรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนาะมามอบคือพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรองผบ.ตร.เป็นประธานในการแถลงข่าวผลการยับผู้ต้องหา15คนรวมกันก่อเหตุอยู่ระหว่างติดตามยับหนึ่งคน เหตุที่ทำร้ายที่ร่างกายนี่นะวัดใจอาวุธฟันไม่ยิงนะครับในพื้นที่สภ.แม่ปิง ก็เมื่อวันที่16 กันยายน 2568เนาะ มีเหตุกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันบริเวณร้านสะดวกซัก24 น.หรือ24 ชั่วโมงถนนเชียงใหม่สันกำแพงครับอยู่ในเขตตำบลหนองปลาคั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีคนได้รับบาดเจ็บ3คน มีพลตำรวจโทกิตติพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน ภาค 5 และก็คณะ ร่วมกันแถลงข่าวในห้องแคบๆห้องกีดน้อยเดียวครับยืนก็บ่ได้ยืนเก็บภาพก็บ่สะดวกแล้วก็ ฟังก็บ่ได้บ่ถนัดถนีเนาะเพราะว่ามันเบียดกันออกมาอยู่ตรงนอกห้อง ก็ได้เรื่องได้ราว ฟังได้พ่องบ่ได้พ่องนะที่บนชั้น 2 อาคารทำการของตำรวจภูธรภาค 5 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ เนื้อหาบอกจะจับใจความได้ว่าเมื่อวันที่ 16นะ2568 เวลาประมาณ 23.15 นาฬิกาเนาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากพนักงานวิทยุสถานีตำรวจแม่ปิงว่า มีเหตุวัยรุ่น ยะทำร้ายร่างกายกันบริเวณร้านสะดวกซักชื่อว่าซักสกาย24 ชั่วโมงถนนเชียงใหม่สันกำแพงนี่นะครับ เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็จัดเจ้าหน้าที่ออกไปไล่ยับบัตันครับคนหนีไปหมด ก็ปะคนได้รับบาดเจ็บ สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งบอกว่า ได้รับบาดเจ็บ3รายครับที่หนักๆนะ ก็เป็นละอ่อนปัจจัยเนาะเป็นเด็กชายละอายุ17ปีละ โดนมีดฟันกลางหลังเนาะ แล้วก็แม่หญิงเป็นเด็กหญิงอายุ14ปีอยู่บ่บอกชื่อนะครับ ว่าชื่ออย่าง โดนอาวุธมีดเนี่ยฟันที่มือปุดเนาะ กู้ภัยนำส่งโรงยาละแห่งคนเป็นเด็กปจายเนาะละอ่อนปจายอายุ14ปีโดนมีดฟันที่มือถึงสองข้างกู้ภัยก็นำส่งโรงยาเหมือนกันเพราะว่าถ้าเอามือป้องเนาะป้องกันมีดเนี่ยเนาะ ก็ถามเบื้องต้นเขา เล่าให้ฟังเนาะคนที่เหลืออยู่ในที่เกิดเหตุนะเล่าฟังว่าเมื่อเวลา 23 นาฬิกาหรือ 5 ทุ่มเนาะ วัยรุ่นไทยเนี่ยกับเพื่อน9คนนะ มายืนอยู่หน้าสะดวกร้านสะดวกซื้อกับเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นละ จากนั้น ซื้อของซื้ออย่างกันแล้วกำลังจะปิด มีวัยรุ่น20คน20กว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็กำมีดเข้ามา ไล่ปุ๊บไล่ฟันเลย กับหมู่9คนนี้ของคนไทยนี่พอต้องหามันนักเหลือเนาะแล้วมีมีดตัวก็ล่นกันนะกะ แต่3คนนั้นล่นเข้าไปที่ร้าน สะดวกซักนั่นนะ ก็โดนอ่ะ โดนตึงมีดตึง ที่ตีนมือโดนหมดเนาะแต่มีดเนี่ยโดนที่มือคนโดนกลางหลัง แล้วละอ่อนปัจจัยคนนั้นก็โดนสองมือเพราะมือเกิ้งไว้เนาะ กองเยอะเปิ้นแล้วก็ หมู่ ละอ่อนไทยใหญ่เนี่ย ขี่รถเครื่องหนีครับ หนีไปตั้ง แยกเขาว่าแยกบกของศรีวิไลนะ ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็รูปพันสันฐานของกลุ่มคนร้าย ก็เอาเก็บไว้ส่งให้สถานีตำรวจ
ปรากฏว่าตำรวจสารปีครับ ยับผู้ต้องสงสัยและขยายผลเลยตัวยับ ร่วมกันเนี่ยยับได้ครับ15คนแต่ยังลบหนีไปคนหนึ่งในข่าวว่าหนีไปทางกรุงเทพว่า ก็จะตัวยับมาให้ได้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงเอาส่งให้ศาลตัดสินลงโทษครับแล้วลงโทษแล้วก็คงจะปุ่นโดนส่งปิดประเทศเนี่ยห้องมันกีดขนาดไหนพออยู่ พอกินพอบ่ได้ฟังก็บ่รู้เรื่อง ห้องถ้าว่าแถลงข่าวห้องใหญ่กว่านี้นะใช่สะดวกกว่านี้เนี่ยครับคนตัวเตี้ยๆนี่บ่ได้กินนะครับเพราะว่าบังกับมดนักข่าว คนที่ตัวสูงหรือว่าอยู่ทางหน้าก็ได้เปรียบคนที่อยู่ทางหลังก็บ่ได้ข่าวได้ยินสักอย่างได้หู บ่สะดวกอันนี้ผมใช้ กล้องจัดสูงนะเกือบจะบ่ได้ครับอันนี้แค่แจกข่าวคือไปอ่านข่าวแล้วครับก่อนตามที่อ่านให้ฟังเนี่ยครับรายละเอียดนะครับติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 5470614948 วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ